ปกติเวลามาดามเจอฝาแฝดของมาดามอย่าง Chompoo Araya เนี่ย มาดามจะเห็นแต่ความเป๊ะเวอร์ที่ดุจดั่งนางพญาเวลาเธอย่างกรายไปไหน แต่พอมาคราวเนี้ยมาดามต้องโต๊ะกระใจ เพราะอีหนูอารยาด้านสวมวิญญาณสก๊อยเกิร์ลบึ่งมอไซค์แล้วใส่ชุดราตรีวิ่งสี่คูณร้อยเมตรอย่างนี้ล่ะค่ะ
มองดูรอบตัวรอบไม่มีใครเฝ้าคอยติดตาม
อายมาก อายมาก เขาวิ่งเร็วมะ
มาก คือวิ่งเร็วกว่าตากล้อง
สวมวิญญาณนักวิ่งแบบไม่กลัวสะดุดล้มเสียโฉมเพื่อที่จะได้มาร่วมงานให้ทันเวลาอย่างเนี้ยมาดามขอยกนิ้วให้กับสปิริตของสาวชมไปเลยค่ะ